ความขัดแย้ง ไทยและกัมพูชา 2568 ในช่วงกรกฎาคม กันยายน 2568 เกิดความตึงเครียดขึ้นบริเวณชายแดนไทย กัมพูชา โดยเฉพาะแถบจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานี และฝั่งกัมพูชา จังหวัดพระวิหาร อุดรมีชัย เหตุเริ่มจากข้อพิพาทดินแดนและเส้นเขตแดนที่ยังไม่ตกลงกันสมบูรณ์รวมถึงประเด็นสิทธิในทรัพยากรและความมั่นคงเช่น เส้นทางค้าชายแดนและพื้นที่ใกล้ปราสาทพระวิหาร ทั้งสองฝ่ายเพิ่มกำลังทหารและตั้งด่านตรวจเข้มขึ้นทำให้สถานการณ์ตึงเครียดและเกิดเหตุปะทะเล็กๆเป็นระยะ ในต้นเดือนกรกฎาคมเริ่มมีรายงานปะทะย่อยๆระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาบริเวณแนวชายแดนใกล้เขตปราสาทพระวิหาร อุดรมีชัยต้นเหตุจากข้อพิพาทดินแดนและตั้งด่านใหม่ กลางเดือนกรกฎาคมทั้งสองฝ่ายเพิ่มกำลังทหารและตั้งจุดตรวจเข้มงวดการค้าชายแดนสะดุดเริ่มมีคำสั่งเตรียมอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ต้นเดือนสิงหาคมไทยเริ่มอพยพประชาชนหลายหมื่นคนออกจากเขตเสี่ยงพร้อมตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวกัมพูชาก็ทำเช่นเดียวกันในฝั่งของตน กลางเดือนอาเซียนออกแถลงการเรียกร้องให้สองฝ่ายลดความตึงเครียดและพร้อมเป็นตัวกลางเจรจา ปลายเดือนมีเหตุประท้วงของชาวบ้านชายแดนเรียกร้องให้เปิดด่านการค้าเกิดการควบคุมฝูงชนโดยใช้แก๊สน้ำตาพลุยางในบางจุด กันยายนรัฐบาลไทย กัมพูชาประกาศจัดตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อเจรจาลดปัญหาพยายามเปิดทางให้อพยพประชาชนและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ปัจจุบันสถานการณ์ยังตึงเครียดแต่ไม่มีการปะทะใหญ่คงมาตรการรักษาความปลอดภัยการค้าชายแดนเริ่มทยอยเปิดบางด่านขณะเจรจาดำเนินต่อ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนได้รับผลกระทบจากการย้ายถิ่นและหยุดการค้าชายแดน การท่องเที่ยวบริเวณชายแดนซบเซา ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลสองประเทศอยู่ในภาวะต้องเร่งเจรจาเพื่อลดความขัดแย้ง